เพื่อนๆเที่ยงแล้วมากินข้าวกัน นี่มากินข้าวมันไก่กันนะคะ ข้าวมันไก่ห่อละ20 บาท นี่นะคะก็ได้เยอะอยู่นะคะ20 บาทจ้าห่อนี้ ราดน้ำจิ้มเลยนะคะ นี่น่ากินด้วยนะคะ20 บาทเองก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย ก็มากินด้วยกันนะคะข้าวมันไก่จ้า อร่อยนะคะรสชาติ ใช้ได้เลยนะจ๊ะ อร่อยนะคะเจ้านี้ ก็อิ่มนะคะนี่ ข้าวมันไก่แซ่บๆจ้า แล้วก็จะมีเลือดให้ด้วย ไก่ชิ้นใหญ่ๆ อร่อยค่ะ น้ำจิ้มเขารสดีมากเลย อร่อย เที่ยงแล้วกินอะไรกันยังคะ มากินข้าวมันไก่ด้วยกันนะคะ เขาจะให้ไก่เยอะมากเลย ไก่เยอะๆเอาข้าวอีกนะคะ นี่ อร่อยด้วย หมดแล้วจ้าข้าวมันไก่ ก็ชวนเพื่อนมากินข้าวมันไก่ด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า